เอฟซีก็อนุโมทนาสาธุบุญเอานำกันเด้อครับเด้อ เอฟซีครับ สาธุ สาธุ
อตีเต กาเล เทสนา สุคันธัง คามิตวา เทวปุตโต กาเยนะโย หาลาวาเล วัตถิเม เสยยะ วัจจายิตัง อาระมุขังวา ปาระมุขังวา ปุเรภาติจิเตสีเตสัง สุตวา ปุญโญ ทาตาทาโข ปะปะโร สุโขเต ขอคุณที่หลายที่มาให้ ถ้าให้ทานเสนาอาหารในแก่ผู้อยู่ในสถานที่นี้ ถือว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้มีอันประเสริฐดีแล้ว ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และพระพุทธเหล่าใดก็ดี เทวดาก็ดี เหล่าใดสัตว์ที่เจ้าอากาศก็ดี ขอจงมาประจมกับวันนี้ ขอพระพุทธเหล่านั้นทั้งหมด ท่านเป็นผู้มีจิตเป็นโสมนัส ท่านทั้งหลายจงฟังภาษิตเคารพเถิด เราจะกล่าวภาษิตเพราะเป็นเครื่องสิทธิได้บุญ ไม่เป็นบาปเป็นอุบาทชอบธรรมบาปการแก่ผู้ให้ทานทั้งหลายเราคนนี้ก็ดี ถือว่าเป็นผู้มีใจภักดี อันภักดีแล้วนั้น ขอให้ทั้งหลายจงไปทำไมตรีแก่ผู้ทานคนนี้เถิด เพราะเป็นการตอบแทนของผู้มีศรัทธา มีเจตนาเป็นผู้มีใจบริสุทธิ์ แต่ก็เป็นผู้มีอานุภาพน้อย ส่วนเทวดาทั้งหลายเป็นผู้มีฤทธิ์มากและแปลกกัน ทั้งหลายเป็นพวกผู้ที่มัดสาพันกายที่มาดูรักหลายจากนี้ ขอให้ดีแล ขอให้ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาท จงรักษากุศลประทานคนนี้ ขอให้พาผู้ให้ทานคนนี้จงมีอายุวรรณะสุขะพละพลสาร สมบัติดากปรารถนาทุกประการเถิด
สาธุ
สัพเพพุทธาสุขิตาโหนตุ สัพพะธัมมาพุทธา สัพพะสังฆปา ตุยหังโหนตุ สัพพะทานันทะเจ ท่านคนนี้มีใจทาน ขอให้ท่านจงถึงซึ่งความสุขประการ ไม่ว่าชาตินี้และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง จะถึงความพ้นทุกข์ ถึงบรมสุข คือนิพพานคนกันนั้นเถิด
สาธุ
ตัง ปะณิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ สาธุ สาธุ
อันมีอันผู้มาสุดท้าย สิว่าถืกอยู่บ่
โอ้ ครับ
ถืกบ่เจ้า
บ่ครับ
ฮะ
บ่ถืกปู่
อ้าว หมู่มาสุดท้าย ลาวก็ฉลาด
ครับ
สวรรค์มีจักชั้น หลวงพ่อว่าซั่นว่าเพิ่นขึ้นสวรรค์อยู่ ลงมาจาก สั่งลงมาจากสวรรค์
ครับ
<laughs> ห้วย สวรรค์ 29 ชั้นเต็มเปี้ยเลยว่าซั่นดอก
ครับ
เท่านั้นละ
ครับ
ออกมาละ92ว่า
ครับผมกับปู่ลงให้ปู่อยู่
ฮะ
ลงให้ปู่อยู่สวรรค์29 ชั้น
เจ้
ครับแต่ว่าผมบ่ได้ซื้อ
เออฮะ
ครับแล้วก็
เจ้าก็ได้ยินด้วยนี่เนาะ
ครับได้ยินอยู่ครับ แล้วก็มีผู้หญิง
เออ
มาหาปู่มาบอกเลขว่าให้พ่อกุลามาบอกปู่
เออฮะ
ว่าอายุประมาณ70 ปี
เออ
ผมก็ได้ยินอยู่ครับ
เออ
ได้ยินอยู่ปู่แต่ว่า70บ่ได้ลงไว้ให้ปู่ลงแต่29
เออ
ครับ29ก็ถือว่าบุญ
ก็บ่ไปหยังดอก
ครับบุญมีแต่กำบัง
แต่มันบ่อยากให้มั่วด้านนี้
ครับ
บ่ใช่มั่วหลาย
ครับผม
บ่ให้มั่วหลาย
ครับ
ถ้ามั่วหลายมันเกิดว่าบ่แม่นแต่ขนาดนี้ก็ยังเสียหลายอยู่เนี่ยลุงตรง
ครับ <laughs> แม่น
บ่ต่ำกว่าพัน
โอ้ยเกือบ 20,000 ครับปู่
ป้าโต
มันซื้อหลายตัว
เออ ห่วยบ่ได้แล้วเบิด 20,000 บัดนี้
ครับ
อยากสิไล่ได้ทุนคืนแล้ว
ครับบ่ได้นะปู่บ่ได้ทุนคืน
นั่นแหละบ่ได้ทุนคืนแย่เลย
ขาดทุนมา2 งวดแล้วปู่
ฮะ
ขาดทุนมา2 งวดแล้ว
แม่นบ่
ครับ งวดก่อนนี่ก็ 30,000 กว่า
โอ้
งวดนี่ก็ 20,000 กว่า
บ่ได้เด้บ่ได้เด้
ครับ
งวดก่อนนี่ก็ว่าคักอยู่เด้ได้12
ครับ
ตั้ง12ไว้
ครับ
แต่ว่านี่บ่ได้เด้อนี่เขาบอกว่าเป็นบังตาเขาบอกแต่ว่าซั่นดอก <coughs> จุบเนี่ย
ครับ
นี่ก็เลยบางๆตัวนี้ก็ว่าตัวนี้เป็นบังตาเขียน12ไว้
ครับ
ออกมากับ12เด้
ครับพ่อใหญ่กุลามาแล้วบ่ปู่
บ่เห็น
เพิ่นว่าสิกลับมาเพิ่นบอกตัวกลับ
กลับสิมาอยู่ฟังมังกร
ครับ
เออเมื่อคืนนี่ พันแบกยก
ครับผม
คันจะเก่าแม่นแล้วล่ะ
อืม
แต่ว่ากะหลวงตาก็บ่เป็นคนเว้าย่องเจ้าของนะ
ครับผม
บ่ว่าย่องเจ้าของว่าเจ้าของดีวิเศษบ่ได้
ครับ
พระเจ้าก็บอกว่า พวกพระเจ้าเมื่อคืนนี่โอ้มาหลาย
ครับ อืม
<coughs> พวกตายแล้วก็มีพวกพันตายก็มี
ครับ
อยู่บ้านนั้นเท่ากับบ้านดงหัน
อืม
ผู้ตายแล้วบ้านดงหันรู้จักอยู่
ครับ
ผู้อันบ่ถือกับเฮานะ
ครับผม
เฮาไปอยู่หันแล้วโอ้ยมาบนเฮาอย่างดี
ครับ
พอไปแล้วโอ้เป็นไปได้ไหม
โอ้
ตายบ่ได้ละวะ
ครับผม
มาให้ทาน
อืม
ให้ทานมาสั่นโอ้ยมาหลายหลายหลาย
ครับ
เชิงคนบ่ตายกับบ้านนั้นเท่าคนบ่ตายก็มีอยู่
ครับ
มาให้ทานรวมกันกับพวกตายแล้วนะ
โอ้ครับผม
เออจินยาเนี่ยไปจังซี่ตัวเดี๋ยวว่า
อืม
มาให้ทานทานที่แรกเอาแมวมาให้ทาน
อืม
ไม่ทานวิธีแบ่งแบ่งลอยละ
อืม
บาดนี้ตักเจ้ายังรับมาเลยนั่งอยู่ก้อนหิน
ครับ
บาดนี้หักใบไม้มาสองไม้มารับไปบาดนี้ก็จะวางใส่รถ บาดนี้บ่เขาเจ้าบ่ใส่แบบไม้บาดนี้เขาเจ้าก็ใส่ยามให้
ครับ
โอ้หลาย
อืม
หลายเต็มยาม
ครับ ครับ อืม
สมัยการทั้งคนตายแล้วทั้งคนบ่ทันตาย
อันปู่ไปเด็ดใบไม้มาบ่
ฮะ
ปู่ไปเด็ดใบไม้มาบ่
ว่าใจบ้านใส่ใบไม้
โอ้ครับผม
เพราะว่าบ่มีแนวรับ
ครับโอ้ครับครับอืม
เออ เนาะเขาเจ้าก็ว่าอยู่ห้าม ซาโตรุ
ครับอัน
<laughs> ซาโตรุ
จักใบปู่ใบไม้
สองใบ
โอ้ใบไม้สองใบครับ
เอามาไปสองใบ เขาเจ้าก็ใส่ละใส่แล้วก็โอ้ยใส่ยามมันก็เลย ให้เขาเจ้าก็ยัดใส่ยามยัดใส่ยามใส่ว่าซั่นผู้หญิงผู้ชายเต็มบ่ทันตายก็มีตายก็แล้วก็มี
อืม ครับ
ยังอยู่เสมอนี่ก็สิมานำกัน
ครับ อืม
บ้านหนองหันตายแล้วซุมนั้นซุมอาละวาดดีๆตายไปแล้วล่ะผู้เฒ่า
ครับ อืมนะ อืม
ผู้ใดเป็นหัวหน้า
ครับ <chuckles>
นี่ล่ะโอ
อืม
้ ผู้ชายตัวแต่เก่า
อืม
ฝันอันนี้เนาะค่อยฝันอาเทียวอยู่จากอยู่ไส
อืมครับ ครับ
ได้จะเรียกว่าอยู่
อืม
จากอยู่ไส
ครับ อืม
คำแม่นนั่นจำได้หูจักกอดมันที่ออกไปแล้ว <laughs> แต่ว่าเลขออกอยู่แต่ว่าจากอยู่ไส
เพิ่น ครับ <chuckles> อัน
มันโดนเขามาทีนึงนะ
ครับผม อืม
โดนเขามาทีนึง
อืม
งวดช่วงนึงนี่ก็ว่ามันเสียตกออกตกก็ขาดแต่ตกเก่าอยู่แต่ว่ามันปีนเกี่ยว
ครับ
ถ้าพี่แต่ว่า สวรรค์มี29ชั้นนั่นละ
อืม
บอกไอ้ทวันโคราชนะ
ครับผม
เนี่ย
อืม
29ชั้นอยู่ในสวรรค์ว่าจด บัดสวรรค์ว่าสนอก
อืม ครับ
ผู้ใหญ่เนี่ยจักอยู่สวรรค์ชั้นใดบ่ดีว่าสนอก
อืม ครับ
ว่านั่น
ครับผม อัน
เราก็จะบ่ได้อยู่บ่
<laughs>
ละ
คันผีป่าให้ผีบ้านบ่ออกก็บ่ได้คือเก่าปู่
ฮะ
ผีป่าให้ผีบ้านบ่เอาก็บ่ได้ <chuckles>
เราเลยก็ว่าคันว่าบ่เสี่ยงก็เสี่ยงได้ดวงเนาะ
ครับแม่นอยู่ครับ อันนี้
คันว่าบ่เสี่ยง
มันขึ้นอยู่กับบุญปู่
เออ
เออ
คันบ่เสี่ยงก็เสี่ยงอยู่ได้ดวงนะ
ครับ ครับ
อายุเท่าไหร่เจ้าเดี๋ยวนี้
ผม61ละปู่
61
ครับ
เอา <coughs> คุณก็ปีสวดดิ
ปีฉลูครับ
ปีสรู้
ครับ
ปีสวดสวดสรู้เอาบ่แม่น62แล้ว
เอาย่างซื้อๆปู่ย่าง62
ฮะ เจ้าลูกสาวของปู่นี่ก็ ปีสวดก็61ปีเนี่ย
ครับ
62จบแม่
อืม ครับ
เออ
ครับผม
ลูกสาวผู้ใหญ่เนี่ย
ครับ
สวด ปีสรู้เนาะ
ครับฉลู
โอ้ก็บ่มันน่าสิ ดวงนั่นเด้61 8 6 4 8 8 7 5 6 8 8 6 4 8 6 4 8 19 50เอา6 4 8 8 7 5 16 5 7 5 8 5 9 6 0 6 1 6 ก็สมพอมันขัดอยู่แล้ว
เป็นหยังล่ะปู่
ดวงบ่ดี
โอ้ดวงบ่ดีบ่ปู่
<laughs> ดวงบ่ดี
โอ้
เงินทองทองขาเปิดแต่ใส่ใจหลาย
ครับ
เสียได้ดอยใส่หลาย
ครับ
นี่แหละ
อืม
ผมบ่ถือเลยเกิดว่าบาทอยู่60 62เดือนใดเกิดเดือนใดเนี่ย
เกิดเดือนพฤษภาคมครับ
ฮะ
พฤษภาคม
เดือนตุลาคม
พฤษภา
พฤษภาคมไกลแล้วตัว
ครับไกลแล้วครับ
62กว่าตัว
ครับ62แล้วครับ
เอาเล่นได้อยู่
ครับ
62โศกมี
โอ้ครับผม
แต่ว่ากับเพิงบูนแหละวะ
ครับต้องเพิ่งผู้อื่น
เพิงเจ้าของบ่ได้ดอก
ครับผม
โอ้ยแล้วคนจะได้ตัวเดียวปิดเนาะ
อยากได้อยู่ปู่บอกขอปู่โกล่าให้แน่ปู่
กับพยายามดูดีละ
ครับผม
ใช้ตัวเดียวปิดเลย
ครับ
เพราะนั้นก็น่าจะได้อยู่นี่
ครับ
แต่ว่ากะว่าสิว่าอยู่ครับมันคาคอมีแต่เท่าอันโคราชแล้วว่า
อืม ครับ
สวรรค์มี29สั้นว่าซั่นดอก
อืม
แต่ว่าคันมาลางแล้วว่าพอมาแต่ต้องทบบุญมาลงมาเปียว่าซั่นดอก
ครับ
จะได้ก็มาลางว่า29สั้นว่าซั่นดอก
อืม
คันว่าเท่านั้นเราบ่หลายดอก
ครับผม
<laughs> เท่าเอาบ่ใกล้กันบ่เท่าบ่บอกสิฟังบ่
<laughs> บ่ครับบ่อยู่คนละอยู่ละคน
ใกล้กัน อยู่ไกลกันเจ้
ครับบ่ฮู้จักกันครับ
นั่นแหละ บาดนี้ก็มา บอก254เนี่ยมันมักติดอยู่เนี่ย
ครับ อืม
มันเป็นเลขบวก
ครับ
เป็นพุทธิพเนี่ย
เออ
คันคอตัวได้เป็นพุทธิพโลด
ครับผม
นี่แหละจังว่ากล่าวว่าแต่แรกจะตัวกันเด้อ
เออ
มันสิลุยดีบอกว่าจะเด้
ครับ แม่นครับ
บอกกันโย
ครับ
คันตัวมันเป็นจังซั่น
ครับ
เป็นพุทธิพ
ครับ
ทั้งเทีย มันเอาตัวนั้นมาบังเอาตัวนี้มาบังไม่ใช่
ครับ
ตั้งเทียกะ คันบอก6ตี6โตสิลำบากอยู่
ครับ
แต่ว่ากะหังเจ้ากะตั้งเถิกอยู่เนาะ
ครับผม
ตั้งเถิกอยู่หังเฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดบ่เป็นครับ
แต่ว่าบ่ว่าเจ้าจะข่อยแล้วคือกันล่ะกันล่ะแต่ว่าบอกจะบ่ได้ดอกแม่นบ่ล่ะ
<laughs> ครับผม ครับครับผม
บ่ได้ดอกบ่ว่าไผ
อืม ครับอืม
เอามันมีผู้มีสัจจะ
ครับ
ถือมันได้สัจจะ แต่บ่คือดีอยู่
ครับ
แต่ว่าก็ โอ้จะว่าได้เนาะ พุ่นละ มันก็อีกบ่โดนเข้าพรรษาแล้วเนาะ
ครับผม
เดือนหน้าเข้าพรรษาเด้
แม่นครับปู่
นั่นแหละ
ครับอืม
เดือนเข้าพรรษา แต่ว่าก็โอ้จำกัดหลายพรรษา
อืม
จำกัดอีหลี
ครับ เดิน
แต่ว่าบ่ค่อยไปร่วมลาหมู่ดอกหยังก็ได้
ครับ
เฮ็ดแต่ผู้เดียว
ครับ
เขาใส่ สังวร
ครับ
ปฏิโมกข์
ครับอัน
สังวร อุปฏิโมกข์เขาบ่ได้ศีลอุโบสถเด้
ครับผม
ข้าเจ้าใส่ศีลอุโบสถเขาใส่ศีลปฏิโมกข์
ครับ ครับผม
มันไปบ่คือกันเด้
อันปู่อันซุ่มมาเมื่อคืนนี่มาหลายจักคนปู่
โอ้หลาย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 
นับได้บ่ปู่
บ่นับบ่ได้
โอ้
มาแต่เขามาอยู่กูมาตัวทาง หยัดแต่ยามหยัดแต่ยามหยัดแต่ยาม
อืมอืม
บ่ทันตายก็มี
ครับผมอืม
คนน่ะบ้านนั้นเท่าเนี่ย
ครับอืม
บ้านอะไรพุ่นน่ะ
อืมครับผม
กับบ้านหนองหัน
ครับ
บ้านหนองหันตายแล้ว
ครับ
บ้านนั้นเท่ายังอยู่หลายคนบ่ทันตายแต่ตายแล้วก็มี
อืม ครับผมอืม
ผสมกันมา
ครับ
โอ้
อืม
ให้ทานคัก
โอ
เพราะว่าเฮาก็ให้พรให้พรจนบ่ทัน
้ ครับผม
<laughs> ให้พรจนบ่ทันมันหลายๆ
ครับอืม
ก็ว่าจะเบิดตักให้พร
ครับผมอืม
นั่นล่ะให้พรเมื่อเขา